I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ ก็ จากต้นคลิปเลยนะครับ ที่เป็น รูปปลาโลมานะครับ เราจะขุดเป็นสระน้ำ แต่ตอนนี้คงต้องกลบนะครับ เพราะว่า มันเป็นทรายหมดเลยนะครับ ข้างล่างโอกาสที่มันจะ พังสูงนะครับ เมื่อวานนี้ขุดไปได้หน่อยเดียว ใช้รถสองร้อยขุดนะครับ ใช้ ห้าชั่วโมงนะครับ ขุดไปห้าชั่วโมง กล่องที่ เมื่อวานก็กำกึ่งครับว่าจะไปต่อหรือว่าจะกบดีนะครับ ก็ ให้ของตีตัดตัดสินใจคืนนึงนะครับ พอเช้ามาก็ได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวเรากบ แล้วก็เหลือไว้แค่ชั้นบนนะครับ ชั้นชั้นชั้นแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปูเป็นผ้ายางเอา เป็นทรายล้วนเลยครับ ก็กำลังช่วยกันกบอยู่นะครับ สระน้ำปลาโลมาบนพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ น่าเสียดายนะครับ <laughs> ทรายล้วนเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานเรานะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ